สวัสดีครับ กลับมาพบผมดิวนะครับ กับ น้องไออุ่นเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องอะไรกัน วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องการซื้อukulele นะครับ อ้าวมีคนถามมาหลายคนนะครับใน Facebook ว่าซื้อukulele นี่ ซื้อเท่าไหร่ ซื้อที่ไหน ซื้ออย่างไร อ่า เราจะมาตอบคำถามกันนะครับ วันนี้ สำหรับukulele เนี่ยจะมีตั้งแต่ราคา หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับ อ่า หนึ่งพัน บาทขึ้นไปก็ จะจะมี หนึ่งพัน บาท ถ้า หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนี่ ก็จะเป็นตั้งแต่รุ่นที่พอเล่นได้ เล่นได้ธรรมดา เล่นสนุกสนุก อ่า ประมาณเนี้ย ถ้า ถ้าเล่นเอาเสียงเพราะๆอะไรอย่างนี้อีกทีนึงก็จะมีราคาขึ้นมาอีกนะครับ อ่า เอ่อ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง การซื้อukulele เรามาดูกันนะครับว่าเราจะซื้อยังไง อ่า ตัวนี้ของผมครับ น้องไออุ่นนั่นเอง อ่า ตัวนี้ยี่ห้อลิปไทนะครับ ยี่ห้อลิปไท เป็น ลิปไทนี่เขาจะมีเรื่องเด่นที่ว่า ระบบเสียง Duo Port System นะครับ อ่า มีไง เออ คือจะมีรูข้างหน้าหนึ่งรู อ่า เป็นรูเล็กๆนะครับ แล้วก็รูตรงข้างบนอีกหนึ่งรู ไว้ให้คนที่ดีดเนี่ยได้ยินเสียงของตัวเองชัดเจนนะครับ อ่า แล้วก็นี่ รู้สึกว่านี่จะเป็นน้องข้าวฟ่างนะครับ อ่า ของเพื่อนผมเอง ของแอดมินเรานะครับ แอดมินในเว็บเพจเรา ในเพจ Facebook นะครับ อ่า อันนี้จะเป็น เหมือนukulele อ่า ทั่วไปนะครับ นี่ukulele ทั่วไปจะเป็นอย่างนี้ อ่า อยาก อยากฟังเสียงไหมครับ อ่า ฟังเสียงก็ อ่า ประมาณนี้ครับ เป็นประมาณนี้ อ่า ลองฟังตัวนี้ดูบ้าง โอ้ลมลมลม อ่ะ นอนแล้วครับ ง่วงกันละ <laughs> วุดง่วงกันเลยทีเดียวครับ ใช้งานหนักนะ ช่วงนี้ อ่า ลองฟังเสียงดูครับ เสียงจะต่างไง อ่ะ ลืมบอกไปครับ มันก็ต้องตั้งเสียงก่อนนะครับ แต่ว่าตัวนี้เราตั้งมาแล้วสองตัว เราตั้งมาก่อนออกคลิปนะครับ อ่า เสียงตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับ อ่า ดีกว่าหรือว่า เท่าๆกันแต่ตัวนี้ อ่า เราก็ต้องมาดูอีกทีนะครับ ซึ่งใครจะซื้ออะไรยังไงนี่ แนะนำให้ไปดูที่ ukulele thai dot com นะครับ หรือว่าไป อูด อูดคลับ ดอท เน็ต นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นการเลือกดูข้อมูลยี่ห้อไหน อ่า อยากได้แบบไหน ดีไซน์ไหนนะครับ อ่า อ่ะ อีกเรื่องนึงครับ มีเพื่อนผมถามมาคนนึงว่า ราคาukulele มันขึ้นอยู่กับอะไร อ่า ราคาukulele เนี่ยครับ ขึ้นอยู่กับไม้ที่ตัวทำครับ อ่า อันนี้เป็นไม้ลามิเนตนะครับ ไม้ลามิเนต เป็นไม้อัดนะครับ ถ้าจะมี มันจะมีไม้จริงอีก ถ้าไม้จริงเสียงมันจะเพราะกว่านี้ครับ เสียงมันจะนุ่มลึก อ่า แล้วก็สาย แล้วก็สายอีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่แพง จะได้ไหมครับ สายตัวนี้ สายตัวนี้เป็นสายอากิล่านะครับนี่ สายขาวๆอย่างเงี้ยครับ สายอากิล่า อ่า สายขาวๆอย่างเงี้ยเป็นสายอากิล่าครับ อ่า เป็น เป็นสายจากโรงงานของอิตาลีนะครับ ซึ่งเป็นสายไนลอนผสมไส้แกะครับ อ่า ถ้าเกิดใครมาหลอกขายบอกผสมไส้แพะนี่อย่าไปเชื่อนะ ไม่ใช่ของจริง อากิล่าผสมไส้แกะนะครับ อ่า อ่า ถ้ามีอะไรสงสัยนะครับ ฝากไว้ที่ Facebook นะครับ TheDewUke จ้านะครับ อ่า เดี๋ยวเขียนไว้ด้านล่าง YouTube นะครับ เดี๋ยวเขียนไว้ด้านล่าง เอ่อ ตรงกระดานขาวนะครับ อ่ะ แล้วก็นี่ครับ ถ้ามีใครสงสัยก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ อ่า ไม่เห็นเดี๋ยวไป อยู่ในข้างล่าง YouTube นะครับ อยู่ข้างล่าง อ่า ตรงนี้ ข้างล่างส่วนนี้เป็นพี่สีน้ำครับ อ่า เป็นไอดอลนะครับ <laughs> เป็นคนที่มีแรงบันดาลใจที่ทำให้ผม ทำงี้ขึ้นมานะครับ อ่า วันนี้ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ อ่า สวัสดีครับ